สวัสดีครับเพื่อนๆ มากินข้าวครับ ต้มวัว นะครับ ต้มเนื้อวัว มาจากทิเบตเลยนะครับ นี่เป็นเนื้อวัวแบบที่เขาเอามาทำสเต็กนะครับ กินกับ น้ำพริกนะครับผมมาครับกินข้าวกันนะแล้วก็ข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ น่ากินมากนะครับแล้วก็จะมีผักนะครับ มีถั่ว ถั่วฝักยาวนะครับ เราปลูกไว้เองเนาะ ถั่วฝักยาวแล้วก็แตงครับ แตงมาจากโรงงานของเราเองนี่เลยครับ ยังไม่ล้างครับเช็ดเชื่อเลยนะ เช็ดเช็ดนะฮะ อืม อร่อยนะครับ ยุง ยุงลายเยอะนะครับช่วงนี้จะเข้าหน้าฝนแล้ว กินข้าวครับ ก็มีเนื้อเปื่อยนะครับ เป็นเนื้อซี่โครงนะ เราก็ต้มจนเปื่อยแหละ เปื่อยมากเลยนะ กินข้าวลงไปเลยนะครับ วันนี้มันหยุดยมฉบับไม่มีอะไรทำนะก็ไลฟ์ไปเรื่อย ก็ลองไลฟ์ดูนะครับ สวัสดีครับ นี่กินข้าวกับเขยใหญ่หนองบัวนะครับ